อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ควรจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย PDPA เนี่ยก็คือ ขอบเขตแล้วก็ข้อยกเว้นในการบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ บอกก่อนว่า กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย บังคับใช้กับการประมวลผลข้อมูล ก็ได้แก่บังคับใช้กับการเก็บรวบรวม กับการใช้กับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เราคุยกันไปก่อนหน้าแล้วนะครับว่า ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอยู่2แบบ แบบแรกเลยก็คือข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไป เช่นชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data หรือข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหว บางองค์กรก็เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลแบบพิเศษก็ได้นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลทั้ง2แบบเนี่ยจะได้มาจากทางตรง หรือจะได้มาจากทางอ้อมก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งคนที่เป็นบริษัทเป็นองค์กรหรือว่าภาษากฎหมายนี่จะเรียกว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งคนที่รับจ้างเพื่อไปดำเนินการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย หรือที่กฎหมายเรียกว่า เป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องอยู่ในราชอาณาจักรนะครับ ก็แปลว่ากฎหมายเนี่ยจะใช้บังคับสำหรับ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล กับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ที่อยู่ในราชอาณาจักรที่ทำการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรหรือในประเทศเท่านั้นนะครับ แต่ยังบังคับรวมถึงกรณีที่ มีผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย สำนักงานอยู่นอกประเทศอยู่นอกราชอาณาจักร แต่เขาทำการเสนอขายสินค้าหรือบริการให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นคนไทย หรือเป็นใครก็ได้อยู่ในราชอาณาจักร ไม่ว่าจะมีการชำระเงินหรือไม่ก็ตามนะครับ หรือว่ากิจกรรมของเขาเนี่ย เขาเฝ้าติดตามพฤติกรรมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักร ตามหน้าสไลด์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในขอบเขตการบังคับใช้กฎหมาย ลองมานึกถึงสักนิดนึงเนาะ มีสำนักงานของอาลีบาบาอยู่ในประเทศจีนอย่างเงี้ย ทำการเสนอสายสินค้าหรือว่าบริการให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นคนไทย อยู่ในราชอาณาจักร รวมทั้งคนต่างชาติที่มาพำนักอยู่ในราชอาณาจักร ไม่ว่าคนซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยเขาจะมีการชำระเงินหรือเปล่าก็ตาม ก็จะต้องมีการ ควบคุม ให้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ แต่ว่า ก็มีข้อยกเว้นในการบังคับใช้กฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ มีอยู่ 6 กรณีสำหรับ การที่จะไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรื่องแรกก็คือ มีการเก็บรวบรวม มีการใช้ มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อกิจกรรมในครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น ท่านจะมีการถ่ายรูป ถ่ายภาพวิดีโอนะครับ สำหรับบุคคลในครอบครัวแล้วก็ใช้งานเพื่อกิจกรรมในครอบครัวแบบนี้ก็ได้ ไอ้กิจกรรมในครอบครัวเนี่ยกินความกว้างขวางสักนิดหนึ่งนะครับ มันคงจะต้อง <coughs> รอฟังจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต่อไปนะครับ ว่าตกลงกิจกรรมในครอบครัวเนี่ยกินความกว้างขวางแค่ไหน แต่บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็บอกว่าเอาละถ้า สมมุติว่าถ่ายรูปในงานแต่ง สมมุติถ่ายรูปในงานบวชเนี่ยนะครับ มันอาจจะติดรูปของใครมาบ้าง ก็เป็นที่คาดหมายได้ว่า คนที่จะมาเข้าร่วมงานแต่งหรืองานบวชเนี่ยอาจจะถูกถ่ายภาพ แล้วก็อาจจะถูกแชร์ แต่การแชร์เนี่ยมันจะแชร์ทาง Facebook หรือแชร์อะไรก็ดีเนี่ยมันเป็นการแชร์เพื่อกิจกรรมในครอบครัว ของคนที่เป็นเจ้าของงานบวชของคนที่เป็นเจ้าของงานแต่งนั่นเองนะครับเนี่ยอยู่ในข่ายที่ไม่ต้องไปบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันที่2เป็นการดำเนินงาน คือการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยเนี่ย ของหน่วยงานภาครัฐครับ ที่มีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของรัฐ ซึ่งก็รวมทั้งทางมั่นคงทางการคลัง และการรักษาความปลอดภัยของประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน รวมทั้ง หน่วยงานภาครัฐเนี่ย ซึ่งมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ด้านนิติวิทยาศาสตร์คือการตรวจพิสูจน์นะครับทางการแพทย์เพื่อที่จะไปประกอบการดำเนินคดี หรือประกอบการดำเนินการในทางกระบวนการในทางศาลอย่างใดนะครับ และการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยก็ไม่ต้อง ปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA จริงๆเขาก็มีมาตรฐานเขาก็มีมาตรการนะครับ แล้วก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ที่พูดถึงเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับ กรณีที่ 3 ก็คือ เป็นบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่ง เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำการเก็บรวบรวมไว้เพื่อกิจการสื่อสารมวลชน ซึ่งรวมทั้งงานศิลปกรรมและงานวรรณกรรม แต่จะต้องอยู่บนเงื่อนไขว่า จะต้องเป็นไปตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ หรือเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยก็จะนำข้อมูลส่วนบุคคลของคนเนี่ยมาเปิดเผยมาพูดคุยได้ เช่นไปสัมภาษณ์ นางสาวกซึ่งเกี่ยวข้องกับคดี ขอไข่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาเปิดเผย ถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยเขาก็จะเบลอหน้าหรือคาดตาไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็เปิดเผยออกมานะครับเนี่ย ถามว่าจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ไหมไม่จำเป็นนะครับต้องไปขอความยินยอมไหมก็ไม่ต้องไปขอเพราะไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้อยู่แล้ว แต่ว่า สื่อมวลชนผู้ที่ ปฏิบัติในงานศิลปกรรมหรืองานวรรณกรรมเนี่ย ก็จะต้องคำนึงถึงหรือว่าปฏิบัติตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพของตัวเองนะครับ 4. สส สว รัฐสภา รวมทั้งคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นโดย สภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภา หรือรัฐสภานะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในการพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ กรณีที่ 5 ครับ การพิจารณาคดีของศาล และการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี ในกระบวนการบังคับคดี การวางทรัพย์รวมทั้งการดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาตั้งแต่ต้นทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละนะครับ ก็อยู่ในขอบข่ายที่ไม่ต้อง บังคับใช้กฎหมายนะครับ อันที่ 6 ครับ การดำเนินงานกับข้อมูลของบัตรเครดิต มันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่ว่าด้วยการประกอบธุรกิจข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็บริษัทเครดิตบูโรเนี่ย กับสมาชิกเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย อย่างไรก็ดีแม้จะได้รับการยกเว้นที่จะไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้นะ คือไม่ต้องไปว่ากันตามกฎหมายเนี่ย หน่วยงานที่ว่าไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา ศาลเอง ตำรวจเอง บังคับคดีเอง บริษัทข้อมูลบัตรเครดิตแห่งชาติเองนะครับ หรือแม้แต่ตัวบุคคลธรรมดา ซึ่งใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยในกิจกรรมส่วนตนนะครับ หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อประโยชน์ในครอบครัวเนี่ยนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังให้มีการเก็บรักษาข้อมูลอย่างปลอดภัยได้ตามมาตรฐานนะครับ ไอ้คำว่าตามมาตรฐานเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ย ก็คงจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งไม่ให้แบบข้อมูลมันรั่วไหลไปในทางที่มันไม่เหมาะสม ในทางที่มันไม่ควรน่ะ ถ้าสมมติว่า จะโพสต์ Facebook ในงานแต่งนะครับสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยควรจะต้องโพสต์ใครมันก็ควรจะต้องไปพิจารณานะครับตามความเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นไปโพสต์รูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ญาติผู้ใหญ่ฝั่งทางเจ้าบ่าวญาติผู้ใหญ่ฝั่งทางเจ้าสาวแบบเนี้ยมันก็น่าจะเพียงพอไม่ต้องไปเที่ยวโพสต์คนที่มาเข้ามาร่วมงานแขกเหรื่ออะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่จะถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อดูเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้อยู่แล้วนะครับก็แปลว่าไอ้การเก็บรักษาข้อมูลอย่างปลอดภัยเนี่ย จำเป็นจะต้องไปคุยกันในรายละเอียดเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งว่าจะเก็บอะไรอย่างไรนะครับซึ่งก็คงจะต้องรอดูประกาศของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสักนิดหนึ่งว่าไอ้การเก็บรักษาข้อมูลอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานที่กฎหมายว่าไว้สำหรับกรณีที่ยกเว้นไม่ต้องบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรอย่างไรบ้างนั่นเองครับ